Basic Creative Life หลักสูตรสำหรับวัย สาม ขวบ เด็กๆ จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน ลงมือทำ และสร้างสิ่งประดิษฐ์ด้วยตนเอง ผ่าน Education Toy ที่นำเข้าจากหลากหลายประเทศ โดยตลอดหลักสูตรมีเนื้อหาการเรียนรู้ที่ไม่ซ้ำกัน มุ่งเน้นปูพื้นฐาน Coding หรือกระบวนการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ส่งเสริมให้เด็กๆ มีความกล้าแสดงออก กระตุ้นจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตนเอง TEDS PLAY จัดรูปแบบการเรียนการสอนด้วยระบบ STEAM Education โดยบูรณาการศาสตร์ทั้ง ห้า เข้าด้วยกัน ทุกๆ ครั้งที่เด็กมาเรียนจะได้ฝึกฝนทักษะที่จำเป็นอย่างครบถ้วน Science นำวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่รอบตัวมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจ Technology ปูพื้นฐาน Coding สร้างให้เด็กเกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน Engineering สร้างผลงานตามที่โจทย์กำหนดได้อย่างถูกต้องแม่นยำ Arts ดีไซน์รูปแบบที่แตกต่าง เพื่อกระตุ้นจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ Mathematics ส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจและจดจำข้อมูลทางคณิตศาสตร์ได้ง่ายขึ้น มาเรียนรู้ทักษะแห่งอนาคต เพื่อเตรียมความพร้อมเป็นนักสร้างนวัตกรรมใหม่ที่เปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นกับเรานะคะ TEDS PLAY เด็กๆก็สร้างนวัตกรรมได้